หนึ่งสองโอ้โหโอ้ยตายละตายละ โชโชโอ้โห Sword Dance กับดาบหนองโหมันมันมันใช้ได้ดาบหนองพิฆาต ดาบหนองพิฆาต เอาละในคลิปนี้เราจะมาเก็บนะครับ เถ้าสงครามอีกชิ้นหนึ่งอะมันชื่อ ดาบเด่นได้นะไม่ใช่กุ้งเต้นนะครับเป็นดาบเด่นดาบแดนนะ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ การที่จะมาบริเวณนี้ก็แค่ หาทางขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ขึ้นมานะแล้วก็เดินมาทางนี้นะครับเพื่อที่จะมาถ้ำนี้แต่ว่าบริเวณนี้มันจะมี แมงกิ้งขี้อยู่ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้ผมเห็นมาแล้วครับเป็นประกายฟุ้งฟิ้งอยู่ตรงนั้น เพราะว่าผมมาทางถ้ำนะ ผมก็เห็นมีค้างคาวด้วยนะครับ ผมจะต้องจัดการเจ้าค้างคาวพวกนี้ก่อนนะครับ จะลองชูไฟดูสิดูสิว่ากลัวไหม กลัวไฟไหม กลัวไฟ นายกลัวไฟแล้วรู้ เฮ้อ เป็นไงเล่า กลัวไฟปะล่ะ หุบลง แล้วเราก็ไป แต่เราต้องเดินไปทางนู้นนี่เราก็ชูไฟ นะ แล้วทำไมกลางวันนายยังสู้อีกเหรอ มีอีกไหมเนี่ย เอาละโอ้ตรงนี้อีกตัวนะฮะ เอาไฟจีมันได้ไหมอุ้ย มีตัวหนึ่งฮะ ไฟจีมันโอ้ยนี่ฮะเป็นไงเล่าเก็บตังค์โอ้ได้เห็ด ถุย โอ้ เอาละครับ ตรงนี้มีตัวอะไรอีกไหมที่จะไม่พึงประสงค์ เฝ้า เรียบร้อยนะครับ สงครามเถ้าสงครามระบำดาบนะ Sword Dance นะ ไม่ใช่ซอสภูเขานะครับ เราก็จะไปแดนกันนะฮะ ที่บริเวณนู้นเลย นะครับ นี่เราจะไปแดนกัน เดี๋ยวเรามาดูความ ความสามารถของเจ้า Sword Dance กันนะฮะ ความสามารถของ Sword Dance ดูซิว่าเถ้าสงครามนี้ ใส่กับดาบแนวไหนนะเราจะเรียกวายุดูซิ แล้วนี่ก็สามารถใส่ Sword Dance ได้ไหมนี่ไงระบำดาบนะครับ โอเค คมกริบ แต่เรามาดูที่คลังก่อนนะฮะ จัดระเบียบหิมไม้นะครับ Sword Dance ของเรานั้น คือเถ้าสงครามใส่คุณสมบัติลงไปในอาวุธคือคมกริบนะ ระบำดาบพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างคมกริบหมุนตัวฟันเสยต่อเนื่อง กดปุ่มเพื่อฟาดคมกริบลงด้านล่าง ใช้กับอาวุธประเภทขวานดาบขวานด้ามยาวนะ ที่สามารถฟันได้ยกเว้นขนาดยักษ์และหอกใหญ่ นะครับ เอาละ ในเมื่อนายอยากจะระบำดาบขนาดนั้นดาบใหญ่ใส่ไม่ได้ใช่ไหมนี่เห็นไหมดาบใหญ่ใส่ไม่ได้นะฮะถือไม่ไหวครับ แล้วนี่ก็น้ำหนักประมาณเก้านะครับใส่ได้นะฮะผมจะใส่น้ำหนักเก้าแล้วกันนะครับ ดูใหญ่ดีนะฮะสะใจ ดาบบัสตาร์ดนะครับ มาเราจะมาใส่ดาบบัสตาร์ดกันนะ ดาบบัสตาร์ดก็ไม่ได้เล็กนะ ดูดิ เก้ากิโลนะฮะ มา test กันก่อนเลย ชื่อ ระบำดาบ work นะ ระบำดาบ มันเหมือนกับไอ้นั่นเลยนะอ่าเขี้ยวสุนัขนะฮะ ลั่นเงี้ยนะครับ ถ้าลั่นเงี้ย โชโชโอ้โหเป็นไงคมกริบปะล่ะโชโช คมกริบปะล่ะ โช เป็นไงเล่าแล้วคราวนี้เราก็จะมา เคลือบหนองนะฮะเคลือบหนอง <laughs> หนองจะสวยก็ต่อเมื่อ เรา โอ้ โช โอ้โห มันฟันกี่ทีเนี่ยเดี๋ยวนับใหม่นะครับ ฟันดิ หนึ่งสองโอ้ยโอ้ยตายละตายละ เดี๋ยวก่อนพี่ โชโช โอ้โหเดี้ยงเลยนะฮะแรงมากแรงมาก Sword Dance Sword Dance กับดาบหนอง โอ้โหมันมันมันใช้ได้ ดาบหนองพิฆาต ดาบหนองพิฆาต ใช้ได้เลยนะฮะมันมันอยู่ ดาบหนอง โอ้ยตายตาย ไม่มีหนองก็ฟัน เคลือบหนอง แล้วก็โชว์ไฟ ดาบหนองพิฆาต ใช้ได้นะฟันต่อ อย่าเพิ่งแทง ดาบหนองพิฆาต ฟันต่อโอ้โหมีฟันดาบฟันหนักอีกรอบหนึ่งนะฮะ ดาบหนองพิฆาตแล้วก็ฟันต่อปาก ดาบหนองพิฆาต แล้วก็ฟันเบาฟึบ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  รักชาติ เกือบตายนะฮะ ดาบหนองพิฆาตของเรา และนี่ก็คือ Sword Dance นะฮะ สุดยอด โอ้โห ตามด้วยฟันธรรมดา อือหือ work เลยนะฮะ คมกริบ คมกริบของเรา ไม่มีใครครบแล้ว ใช่ไหม โอเค งั้น เราก็จะจบ Sword Dance เพียงเท่านี้ แล้วเราจะไปเอาเถ้าสงครามชิ้นต่อไปนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ Sword Dance โซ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 นะฮะ Sword Dance Sword Dance โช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 นะฮะฟันเสร็จปุ๊บ โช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 กินมานาน้อยมาก โชโอ้โห เป็นท่าที่ work มากนะฮะ โชเสียดายด้วยที่เป็นดาบเล็กนะครับ ผมไม่รู้ว่าดาบน้ำหนักประมาณไหนมันจะใส่ได้ดีนะฮะ บัง มัน work มากเลยนะครับ ชบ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  เพราะว่าการฟันโดยปกติมันก็สุดห่วยนะฮะ ดูดีกว่าจะง้างแต่ละที แต่พอ Sword Dance ปุ๊บ โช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 ตามด้วยอีกนี้ทีโอ้สี่ทีนี้แบบซับซ่านะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ